อาจจะตามหามันมาทั้งชีวิตมันอาจจะรอคุณอยู่ตอนนี้แหละ
ใช่
วิกฤตนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณก้าวเข้ามาบนโลกออนไลน์มาเห็นแม่ค้าออนไลน์ที่เขาขายดีขายปังมาเห็นแม่ค้าออนไลน์ที่เขาไม่มีทุนเลยแต่ทำไมเขาเป็นเศรษฐีได้มาเห็นโลกออนไลน์ที่เขาขายของโดยไม่ใช้ทุนเลยมาเห็นโลกออนไลน์ที่เขาทำยังไงอ่ะทำไมเขาอะไร
อืม
super ซี อี โอ คืออะไร ซี อี โอ คืออะไรอ่าขายของมี rate คืออะไรยังไงคุณเข้ามาเรียนรู้ฟรีได้ช่วงนี้เลยค่ะนะคะคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองทั้งๆที่คุณไม่ชอบเลยอย่าลืมนะคะคนที่รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจากความไม่ชอบมีเต็มบ้านเต็มเมืองค่ะอย่างครูค่ะก็เป็นมหาเศรษฐี ออนไลน์โดยที่ไม่เคยชอบงานออนไลน์เลยในชีวิตเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสเพราะว่าเราอะค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราต้องมาช่วยกันค่ะสอนฟรีค่ะใครที่อยากรู้เปิดบิลเล็กๆก็ได้หรือไม่เปิดบิลเลยก็ได้ก้าวเข้ามาค่ะมาสอบถามเราค่ะเพื่อสิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐี
ใช่ย้ำนะครับว่า ฟรีก็คือฟรี
ฟรีก็คือฟรีค่ะไม่มีแอบแฝงค่ะ
นะครับ คือไม่มีอะไรที่
เข้ามาแล้วสอบถามแล้วไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะคะ
นะฮะ ครับไม่ต้องคิดเยอะเลย
ไม่ชอบก็ไม่ต้องทำไม่ต้องคิดเยอะนะคะ
อ่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับเข้ามาศึกษาได้เลยนะครับเราสนับสนุนกันอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเราเคยคุยกันว่าเมื่อตอนที่เราเป็นหนี้เนี่ย
อ่า อันนี้ ใช่
เราจะทำอะไรกันดี
อ่าใช่ค่ะ
ไม่เห็นมีใครมานำเสนอสิ่งดีๆให้เราเลย
ใช่
เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเรามีโอกาสตรงนี้แล้วเนี่ยเรามองเห็นว่าเออคนที่คิดแบบเรานะตอนนั้นน่ะ ก็คงมีอีกไม่น้อย
ใช่
เราก็ สร้างโปรโมชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยเกิดขึ้นมา
ใช่
จน จนถึงโปรโมชั่นที่ไม่ใช้ทุนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเคยมีปัญหาตรงนั้น
ใช่
นะครับ
อุ้ย
ก็เลยทำให้เกิดโปรโมชั่นพวกนี้ขึ้นมาเกิดเกิดโปรเจกต์พวกนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไปโปะรูตรงนั้นซะ
ค่ะ อืมใช
นะครับให้ทุกคน่ได้เห็นได้มีโอกาสนะครับว่าเอ้ยเราไม่มีทุนเฮ้ยเรามีทุนแต่ว่าเราไม่รู้เราจะทำอะไรดี
อืม
นะครับนี่นะครับลองลองเข้ามาศึกษาดูได้เลยนะครับเนาะพี่น้องนพเก้าเรายินดีแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับถ้าใครฟังอยู่ตรงนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เรามีสินค้าดีๆหลายตัวนะครับให้ให้คุณเอาไปลองทดลอง ทำรายได้กัน
ใช่เหมือนโบค่ะโบเลยค่ะโบนพเก้าไทยแลนด์นะคะเริ่มต้นจากเงินทุน
นะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
อืม
ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ ในวันนี้นะคะ
ในวันนี้นะฮะ
โบโอนเงินเพื่อขึ้น super ซี อี โอ คนที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะกรี๊ดยินดีกับโบนะคะ
โอ้ ยินดีครับยินดีกับเลขาโบด้วยนะครับ
จากเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
บาทนะคะ
ปลื้มมากปลื้มมากครับ
ตอนนี้นะคะ หนึ่งหมื่น กล่องนะคะ หนึ่งหมื่น กล่อง เนาะ ก็เป็นเท่าไหร่คะพี่อู ล้านแปด
ครับ
นะคะจากลงทุน จากลงทุน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทในวันนี้ลงทุนล้านแปด คุณคิดภาพเอาเองนะคะ ว่า มันเป็นไปได้ยังไง จากคนไม่มีทุนโบไม่มีทุนเลยโบบอกโบลองลงทุน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อจะมาเรียนรู้ว่าโลกออนไลน์หลอกหรือเปล่าโลกออนไลน์ทำได้จริงเหรอเบ๊ปากมองบนด้วยไม่เชื่อด้วยนะคะโบอะค่ะเพราะว่าโบค่ะมาจากคนที่เป็นทีมงานของคุณหมอท่านหนึ่งเนาะแล้วโบก็ไม่ได้มีความเชื่ออะไรมากมายแต่ พอโดดเข้ามาพอลองเชื่อเต็มพลังพอลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนตอนนี้โบลงทุนไปล้านแปดค่ะวันนี้นะคะตบมือให้โบหน่อยค่ะ
มีความสุขมากนะมีความสุขมากๆ